ตอนนี้มาเดินที่งาน นวนคร Expo นะครับ ดูบรรยากาศนะ เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศ ก่อนที่จะเข้าไปชมหมอลำ พัชรีชัยเลิศ อันนี้เป็นส่วนของสวนสนุกนะ ผู้ใหญ่เข้าห้าสิบบาทเล่นได้ทุกอย่างยี่เด็กยี่สิบบาทนะฮะ ผมเข้าใจว่าน่าจะรวมหมดทั้งบ้านผีสิงนะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นลานเบียร์ น่าจะเป็นลานเบียร์ก็มีวงดนตรีขัดขับกล่อม
ครับพลาดไม่ได้ด้วย
อันนี้น่าจะมีเจ้าเดียวมีกลิ่นอยู่นิดๆนะ
บ้านใกล้เคียงเคียง หนุ่มคอนโด สาวอพาร์ตเมนต์
กระต่ายน้อย
การชุมชน เอส บีแฟนคลับ แล้วก็เหลืออีกไม่กี่สัปดาห์แล้วนะครับ
อันนี้ก็
ก็จะสิ้นปีแล้ว
ของชอบเด็กนะ
นะครับ
บ้านลม
หนุ่มโรงงานสาวโรงงานจะต้องกลับบ้านกันเดินทางกลับต่างจังหวัด นะครับก็ขอให้เดินทางแบบ
ก่อนปีใหม่
โชคดีมีชัยทุกคน นะครับ อันเลยนะครับอันไหนเก่าโยนทิ้งไปเอาสิบบาทขึ้นมาใช้ใหม่
อันนี้กลุ่มของบ้านผีสิง
นะครับหรือจะเป็นทางด้านเสื้อผ้านะครับกางเกงยีนขาสั้นขายาวผ้าเนื้อดีๆนะครับเซเซเลยยี่สิบบาท
นี่ฮะ เขาบอก
ขาสั้นยี่สิบขายาวยี่สิบ
บัตร ยี่สิบบาท
นะครับด้านหน้างานเลย
เครื่องเล่นห้าสิบบาทนะ
นะครับหรือจะเป็น
บ้านผีสิงเด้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 ง
อนุรักษ์ของเก่าประเภทฟิล์มหนังอยู่ที่นวนครนี้แล้ว
อันนี้คนเริ่มมาเดิน
นะครับตั้งแต่วันแรกนะครับ
งานนวนครเอ็กโป
ทางด้าน คูปองเราก็ต้องบอกกันนะครับแล้วท่านที่ไม่ได้มาเราก็บอกกันเลยเอ๊ะ ที่นวนครเขาแจกคูปองกันทุกวันเลยอ่ะ ฉันยังได้มาห้าใบเลยนะครับ มูลค่ายี่สิบบาทแลกซื้อแลกเปลี่ยนได้ทุกร้านค้าเลยนะครับหนุ่มโรงงานสาวโรงงานเราไปกระจายข่าวกันเลย
ของโลก
นะครับแล้วก็คอนเสิร์ตดีๆ
อันนี้ก็ยังเป็นยอดฮิตอยู่ครับหมึกย่าง
นะครับ แล้วก็วันสุดท้ายวันที่สิบนะครับ
คนนิยมกินนะ
เช่นโบเช่นเคยเลยหมอลำ นะครับหมอ
นี่เป็นเการัด
ปันเปิด ปันเปิดที่
จะให้ดูเขาจะเอาเการัดออกครับ
ระเบียบวาทศิลป์ที่อลังการเลยในสองวงเนี่ยนะครับลงทุนเป็นสิบสิบล้านเลยเวทีนะครับสองวงที่ไม่ได้เลยนะครับพลาดไม่ได้ด้วย
<laughs>
แล้วก็คืนนี้ก็พลาดไม่ได้เช่นเคย นะครับเปิดจำหน่ายขายบัตรขายตั๋วแล้วนะครับหมอลำสาววงใหญ่ใหม่พัชรีหนึ่งร้อยหกสิบบาทคนเดียวด้านหน้าเวทีใช้เวลาสามชั่วโมงเศษๆเลย นะครับคุ้มค่าไหม
ไก่หมุน
หนึ่งร้อยหกสิบบาทคุ้มค่าเลยนะครับหมอลำวงใหญ่ใหม่พัชรีนะครับทีมงานเดินทาง
อันนี้ที่ปอยเปตเห็นเจ็ดแปดเจ้าตลาดน้ำพุ บ้านเราก็มีอันนี้เห็นห้าหกเจ้าแล้วนะเขาปั่นให้มันเป็นวุ้น
นะครับรองเท้า
อันนี้เป็นส่วน
นะครับกางเกง สวย
ส่วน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 จัดไว้ให้เด็ก
แท้
เด็กมั่งผู้ใหญ่มั่ง
เราใส่
คิดถึงตอนเป็นเด็กนะ
ขึ้นหลังม้า
สมัยก่อนก็คือเป็นของเล่นทันสมัยสำหรับ
ชุดคาวบอย
นักต่างจังหวัดเลย
ม้าเป็นๆนะครับก็อยู่ด้านในนะครับพอจบ
นวนคร Expo ครับ
ตัวเลย คอนเสิร์ตไม่ต้องรีบต้องร้อน นะครับ เดิน ชิมอาหารก่อนนะครับซื้อกันเลยนั่งทานให้ ผลกันไปเยอะๆนะครับสดทุกวันเสด็จทุกวัน
เด็กชอบอันนี้
การเดินไปโฆษณาทุกๆร้านนะครับเราไปเนี่ย ครับถ่ายรูปได้จากคุณจระแมขายดีมากหมดแล้วคนนี้จะไปซื้ออะไร
นี่สำหรับเลี้ยงนมแพะนมหมูหมูแคะกระต่าย
นะครับนี่จะเป็นทางด้านทอดก็น้องๆน้องๆติดด้านในเลยนี่จะเป็นทางด้านร้านกินกรอบนะครับร้านกินกรอบขนมโบราณข้าวเกรียบว่าวแผ่นใหญ่ๆเผาชั่วทีเดียวจบเลยเซตเดียวจบ
เด้งดึง เด้งดึงบ้านผีสิงครับ
แช่น้ำ
นัดกันที่บ้านผีสิง
ตัวใหญ่ๆ นะครับกล่องใหญ่ๆสองร้อย นะครับ
เด็กก็สนุกใหญ่เลย
คอนเสิร์ตนะครับด้วย
นี่ก็เป็นกิจกรรม
นะครับทานอาหารอร่อยด้วย
ทาแต้มแต่งสี
ตัดแก้ม แก้มเบียร์นะครับไป ร้านเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ข้าวผัดไทยหอยทอดตัวใหญ่ๆหอยทอดตอนเย็นสามสิบบาท นะครับ นี่นะครับจะต้องไก่ เยอะมากนะครับแล้วก็ไก่แซ่บสามรสอยู่ด้านใน นะครับไก่แซ่บ
คนละสี่สิบบาท
สามรสนะครับไม่แพงด้วยสิบบาทน่องใหญ่ๆอกใหญ่ๆเลยไก่ ปลาหมึกย่างตัวใหญ่ๆเลยนะครับยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบตัวใหญ่ๆลูกชิ้นย่างห้าบาทนครปฐมนะครับหรือจะเป็นทางด้านลูกชิ้นเนื้อนะครับแล้วก็จะเป็น หลายๆอย่าง นะครับที่นี่เซ็ตเดียวจบเลยยี่สิบบาทต่อหนึ่งตัวนะครับประเภทปูม้าแล้วก็ กุ้งแช่น้ำปลาปีชา เป็นตัวใหญ่มากรับเหลืองเลยนะครับแช่น้ำปลาแท้ๆไม่ใช่แช่น้ำเปล่านะครับแช่น้ำปลานะครับหรือจะเป็นร้อนทุกตัวนะครับโดดโจงเลย
ก็เป็นนี่เป็นร้านคาวบอยเขามีชุดให้เช่า
นะครับมาลงแมลงทอด เราก็ซื้อกันไปนะครับ
เนี่ยชุดเช่าถ่ายรูปห้าสิบบาท
เดิน ซ้ายมองขวาอย่างเดียว นะครับจะเห็นทุกร้านทุกอย่างนะครับที่อยากทานนะครับก็เดินชมนะครับคุณพ่อคุณแม่ต่างจังหวัดเลย
อันนี้เป็นอัตรา การขี่ม้าเด็กห้าสิบบาทผู้ใหญ่หกสิบบาทนะครับ
เราก็ซื้อกันไปเยอะๆ นะครับซื้อใส่ลังอัดใส่ลัง
ถ่ายรูปบนหลังม้ายี่สิบบาทผู้ใหญ่สี่สิบบาทป้อนอาหารม้ายี่สิบบาท
ไปฝาก คนที่อยู่ต่างจังหวัดเครื่องใช้ครัวเรือนก็ดี นะครับสินค้าราคาถูก นะครับเสื้อชั้นนอกชั้นในนะครับสามตัวร้อย นะครับแล้วก็เสื้อชั้นใน นะครับตรงนี้ดีแน่นอน
อันนี้ก็เป็นลานเบียร์ลานกิจกรรม
เป็นทางด้าน รองเท้าผ้าบงผ้าใบเข็มขัดเสื้อยืดสวยๆ
ของอีกร้าน เขาก็คงมีดนตรี
นะครับกางเกงยีน
ทางเข้าคอนเสิร์ต
อยู่ด้านในนะครับเยอะมากเสื้อ
ภายในมารับชมการแสดงบนเวที คอนเสิร์ตลำซิ่งร่วมสมัย
อันนี้รถบัมฮะ แล้วทางนั้นก็จะเป็นเวทีของวันนี้ใหม่พัชรีครับ
ร้อยหกสิบบาทครับ
อ่าผมไม่รู้ว่าคนจะเข้าเยอะขนาด
วันนี้คอนเสิร์ตใหม่พัชรี
นะครับ
อันนี้เขาให้ให้ตักปลาห้าสิบบาทครับ
มาเด้อมาเด้อซื้อบัตรครับพี่น้องเริ่มจำหน่ายขายบัตรแล้ว
สดๆนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น
วันนี้ชมคอนเสิร์ตใหม่พัชร
เวทีที่สามี นะครับ
อ่า
หนึ่งร้อยหกสิบบาท
ใหม่พัชรีเต็มวงเต็มระบบ
เป็นหน้าที่ของหมอลำสาววงใหญ่ไปพัชรีนะครับรายงานมาถึงแล้ว
คอนเสิร์ตลำซิ่ง
เป็นยังไงชีวิตเลย
หมอลำซิ่งวงใหญ่ครับวันนี้ใหม่พัชรี
โดยเฉพาะเวทีที่แล้ว นะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะครับทางด้านอาหารการกิน บอกแล้วว่า
ขณะนี้เริ่มจำหน่ายขายบัตรแล้วนะครับคอนเสิร์ตลำซิ่ง
เครื่องคนซื้อเครื่องทำผมนะครับเข้าไปด้านในเลยเรามีเก้าอี้โต๊ะ
ร่วมสมัย ใหม่พัชรีและทีมงานลำซิ่งเต็มวง
นะครับว่าง นะครับเป็นการทำตัว
เต็มระบบ
นะครับไม่ต้องห่วงเลยหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับวันนี้
และเครื่องดื่มบริการครับเบียร์ช้าง
หมอลำ
สนับสนุน
สาววงใหญ่ใหม่
คอนเสิร์ตใหญ่
พัชรีหนึ่งทุ่มครึ่ง
มหกรรมสินค้านะครับนวนคร Expo
นะครับเปิดทำการแสดงเลยนะครับหนึ่งทุ่มครึ่ง
Expo สองพันยี่สิบสี่
แล้วก็เดินสังเกตเอานะครับเดินหน้าตาสังเกตก็ได้ เอฟ ซี แฟนคลับของใหม่นะครับเขาจะต้องเดินไปยิ้มไปยิ้มไปนะครับเขาจะมีพวงมาลัยมานะครับนั่นเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของใหม่ สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้น
ดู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 วันนี้เป็นคิวของใหม่พัชรีครับ
นะครับ ด้านในก็เช่นเคยผลิตภัณฑ์โดย
ที่ผมจะมาดูคิวหมอลำ ซื้อบัตรหน่อยครับ
วันนี้ชมคอนเสิร์ต ใหม่พัชรีนะครับ
ขอบคุณครับ
ขณะนี้เริ่มจำหน่ายขายบัตรแล้ว นะครับพื้นที่ด้านใน มีเครื่องดื่มบริการนะครับโดยเครื่องดื่มช้างเบียร์ช้าง ใหม่พัชรีเต็มวง
ตัว ครับ
สี่ธันวาคมนี้ที่ลาน
อ๋อไม่เอาครับอ๋อแล้วแล้วแล้วเก้าอี้นั่งนี่ไง ภายในงานนะครับเขามี อะไรนะ ลานเบียร์อะไรด้วย แต่ผมก็จะเอาเก้าอี้ เป้าหมายของผมอยู่ที่ปลายทาง ครับ ขอที่มีรูได้ไหมพี่ บางทีอาจจะได้ปักตัวนี้ไว้ ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็เป็นของขายภายในเวทีหมอลำ อันนี้เข้าใจเป็นลานเบียร์ <laughs> น่ารักดี เขาไม่ให้เอาเบียร์เข้านะครับเพราะว่าข้างในเขามีขาย คนยังไม่มีเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นลานเบียร์เขาครับ อ่ะ มาคนแรกคนเดียว คนเดียวคนแรก เงืดหลาย